สวัสดีครับ ขอนำเสนอพรีวิวหลักสูตร สร้างคัมภีร์ปิดการขายอย่างเหนือชั้นครับ การปิดการขายเป็นจุดประสงค์หลักของนักขายทุกๆท่านครับ เพราะว่าเป็นความสำเร็จในเรื่องของการนำเสนอขายและนำไปถึงการที่ได้ยอดขายนั้นมาครับ ดังนั้น การสร้างคัมภีร์ปิดการขายก็จะทำให้เราเห็นภาพว่าปัจจัยอะไรบ้างครับที่มีความสำคัญที่นักขายต้องดำเนินการก่อนที่จะไปถึงจุดปิดการขาย อาจจะต้องเริ่มต้นด้วยบุคลิกภาพการขายที่มีพลัง เพื่อทำให้ลูกค้าเกิดความเชื่อมั่น และอยากจะใช้สินค้าและบริการของนักขายท่านนั้นๆครับ ในกระบวนการปิดการขายนั้น เราจะต้องกระตุ้นสัญญาณซื้อตั้งแต่การนำเสนอขายการเจรจาต่อรองครับ สัญญาณปิดการขายนั้นก็เป็นกระบวนการเดียวกันกับการที่ลูกค้าอยากจะซื้อของจากเราครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ตรงความต้องการเขานะครับ เขามองเห็นประโยชน์ หรือหากไม่ได้ใช้แล้วจะเกิดผลกระทบอะไรนะครับ และสินค้าบริการของเรานั้นจะไปช่วยเหลือเขาเรื่องอะไรนะครับ แน่นอนครับ ลูกค้าทุกคนก็จะมีความเชื่อความคิดความรู้สึกที่มีความแตกต่างกัน หรือได้รับข้อมูลบางอย่างที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นการที่ลูกค้าอาจจะ ให้มุมมองดูเหมือนกับ เห็นว่าสินค้าบริการของเราไม่โอเค ในมุมของเขา เป็นคำคิดค้านอันหนึ่ง แต่นักขายจะไม่ได้มองว่าเป็นคำคิดค้านครับ จะมีการรับมือมองให้เห็นว่าลูกค้ากำลังให้ข้อมูลอะไร และเราควรจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม เพื่อจะเปลี่ยนกรอบความคิดของลูกค้าใหม่ หากเราสามารถที่จะช่วยลูกค้าให้มีมุมมองเชิงบวก เกี่ยวกับสินค้าบริการของเรา ปรับเปลี่ยนความเชื่อใหม่ หรือได้รับข้อมูลที่สมควรและมีประโยชน์กับการตัดสินใจของลูกค้า ก็จะทำให้เราสามารถเข้าสู่กระบวนการปิดการขาย หรือทำให้ลูกค้าส่งสัญญาณซื้อที่เข้มข้นมากขึ้นครับ ในเนื้อหาของหลักสูตรนั้นก็จะทำให้ท่านได้มีเทคนิคต่างๆค่อนข้างมาก เพื่อจะทำให้ท่านรวบรวมเป็นแนวทางปฏิบัติด้วย ตัวท่านเอง เพราะเทคนิคปิดการขายนั้นเป็น เรื่องสุดท้ายของกระบวนการขาย หากเรารู้ปัจจัยในการปิดการขาย หรือสัญญาณซื้อที่สำคัญของลูกค้า เราก็จะสามารถนำเสนอขายให้ตรงความต้องการ เจรจาต่อรองและทำให้ลูกค้าเกิดความสุข เห็นประโยชน์ของการใช้สินค้าและบริการของเรา เปลี่ยนกรอบความคิด เปลี่ยนมุมมองที่มีต่อสินค้าบริการของเรา เกิดความเชื่อมั่นในตัวพนักงานขาย เนื้อหาของหลักสูตรก็จะทำให้ท่าน พัฒนาเทคนิคของท่านได้ด้วยตัวท่านเอง จนกระทั่งท่านสามารถสร้างเป็นแนวทางปฏิบัติ ก่อนปิดการขายของตัวท่านได้ เราเรียกว่าคัมภีร์ปิดการขายเหนือชั้นในสไตล์ตัวเองครับ